นี่กูฟี่อันนี้กูฟ
กุ๊บกุ๊บ กุ๊บกับกุ๊บแก๊บ
เลิฟ เขาน่าจะเล่นเสียเนาะ เรากำลังจะไปวินกันค่ะ ไม่มีแฟนแมนยูเหลือแล้ว
แฟนลิเวอร์พูลแล้ว แมนยูกลับบ้านหมดแล้วเหลือกูคนเดียว แบ็คพิงเหรอ
Pink black wow it's black pink dude.
แบ็คพิงเหรอ เขาบอกว่าน้อง น้องหน้าใครแบ็คพิงเหรอ เจนนี่เจนนี่แบ็คพิง right เจนนี่เจนนี่แบ็คพิง
She looks like Jennie.
Look like เจนนี่อ่ะ โอ้
Okay, I will buy you some stuff yeah.
<laughs> เฮ้ยเจนนี่แบ็คพิง ไป
พอพอพอแล้วเกิน อย่านะ
ไม่อยากเล่นเลยกลัวเสีย
เก่งมาก ถึงแล้วนะคะ วุ่นวายมาก วุ่นวายมากจริงๆอ๋อ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกินทำไม ลงไป ลงไปลงไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เด็กขับรถนะครับ ไป
โชเฟอร์ครับยากครับไฟแดงครับ
ขับยากไหมจ๊ะ
ยากตื่นเต้น แต่ว่าโอเคเราต้องช่วยกันขับ เพราะว่าต้องข้ามเมือง
นี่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 ตีตั้งใจตั้งใจ
เอาหน่อย เอาหน่อย